เริ่มจากมุมหนึ่งของพื้นที่รกร้างนี่แหละ เราก็เริ่มปลูกมะละกอ ปลูกมะม่วง ปลูกอะไรที่คิดว่าสิ้นเดือนมาอาจจะมีส้มตำกินกัน ประหยัดกันไปได้บ้าง ผักของเรานะครับ ก็เป็นผักปลอดสารทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราก็ปลูกกันเอง แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้มีผักเอาไปพออยู่พอกิน ถ้าเกิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี ทุกคนก็มาแบ่งปันกันไปกินนะครับ ถ้าเกิดว่าไปซื้อกิน ก็อาจจะแพง ซื้อแพงมาก็กินเหลืออีกนะครับ แต่ตอนนี้นะทุกคนมาเอาไปพอกิน มาเอาไปพอกิน บางคนไปส่งของกลับมามืดค่ำแล้วก็เอาไฟฉายมาส่องมาตัดกันไปกิน เอากันคนละนิดคนละหน่อยพอให้ตัวเองไปทำกับข้าวได้มื้อนึงเนี่ย ผักมันโตทันครับ ทุกคนหลังจากทำงานเสร็จพักผ่อนหย่อนใจมาเดินเล่นมาขุดดินคุยกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็เป็นการลดความเครียดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ต้องบอกว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดทุกคนเนี่ยที่มาช่วยผมรดน้ำต้นไม้นี่แหละ ให้มารดน้ำต้นไม้อย่างเดียว แต่รักในการทำสวนเอาพืชพันธุ์ของที่บ้านตัวเองเนี่ยมาปลูก แล้วก็เป็นสวนผักขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็แบ่งปันให้คนอื่นเอาไปกินด้วย เราสามารถเอาส่วนหนึ่งไปทดลองขายอยู่หน้าร้านเรานะครับ แล้วก็คิดว่าต่อไปรายได้ส่วนที่เพิ่มมาเนี่ยอาจจะมาชดเชยรายจ่ายที่เราใช้กับโครงการนี้ บางคนที่เหมือนกับผมเหมือนกับผู้บริหารที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องพืชผักอะไรมาก่อนเนี่ยตั้งแต่ที่เราเริ่มทำแปลงผักมาเนี่ยก็มีหลายคนผู้รู้หลายคนที่เมตตาเอาความรู้เอาอะไรมาแนะนำเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ต่อไปเราอาจจะเป็นศูนย์เรียนรู้แหล่งเรียนรู้ไม่ต้องให้ใครที่ไหนหรอกพนักงานเรากันเองนี่แหละคนที่ไม่รู้จักผักนี้มาก่อนหรือไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่แล้วมันโตดีหรือไม่เคยกินผักนี้มาก่อน หรือไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ก็ให้มันเป็นแหล่งเรียนรู้กันที่นี่ นอกจากผลผลิตที่ได้มา แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ลดลงของพนักงานแต่ละคน ที่สำคัญที่สุดก็คือรอยยิ้มของพนักงานทุกคนที่เกิดขึ้นจากโปรเจกต์นี้ แล้วก็หวังว่าการที่พวกเราทำกันในวันนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนที่เขารู้แล้ว เป็นแรงบันดาลใจที่จะเอาไปทำต่อบ้างไม่มากก็น้อยเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าต้องบอกว่าเคี้ยงเราไม่ใช่ต้นแบบ เราแค่เอาจากต้นแบบเขามา แล้วเราก็อยากจะเผยแพร่มันต่อนะครับ ก็หวังว่าสิ่งดีๆ แบบนี้ไม่ได้เสียหายอะไร เราก็เอาของเหลือใช้ แล้วก็ของที่มีอยู่ แค่มาทำให้มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ที่ได้เรียนรู้จริงๆ จากโครงการนี้ก็คือ มันต้องมีคนที่เริ่มให้ก่อน แล้วเราก็หวังว่าเราจะปลูกฝังให้พนักงานของเรา คนในชุมชนของเราเป็นคนที่รู้จักให้ แล้วก็ต้องเป็นผู้รับที่ดีด้วยต่อไปครับ